ให้แค่ประมาณ 10% ว่าไม่สวยบ้างไม่โอเคบ้างเสียใจนิดนึงที่น้องลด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 งงมากนะคือทำไมถึงไม่ทำหนังหัวให้มันดีๆวะ ตายห่ามากถามว่าสมราคาไหมอ้ำบอกตรงนี้เลยว่า สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะในคลิปนี้นะคะทุกคนวันนี้นะคะทุกคนอ้ำกลับมาแล้วกับการรีวิว แล้ววันนี้นะคะทุกคนอ้ำจะมารีวิวอะไร <laughs> อะไรก่อน โอเคค่ะทุกคนวันนี้นะคะอ้ำจะมาพูดถึงตัวนี้ เล่นใหญ่เล่นใหญ่จัดเต็มจัดหนักตัวนี้นะคะก็คือวิกผมนั่นเองค่ะทุกคนเราอะกลับมารีวิววิกผมแล้วนะคะเพราะว่าชอบทำคลิปอะไรแนวนี้อยู่แล้วก็คือการรีวิววิกผมก็คือได้ใส่ไปด้วยแล้วก็ได้รีวิวไปด้วยไงก็คลิปล่าสุดนะคะก็เป็นคลิปที่อ้ำรีวิววิกผมจาก Shopee รอบนี้นะคะก็รีวิววิกผมจาก Shopee เช่นเดียวกันค่ะพอรถมาส่งเนี่ยคืออ้ำแบบลองจับก่อนเลยว่าเฮ้ยแบบ ใจตุ้มตุ้มต่อมต่อมนะทำไมถึงแบบไม่มีกระดาษที่ครอบวิกมาให้ที่มันเป็นกระดาษที่เขาไว้บล็อกวิกกันทุกคนนั่นแหละที่แบบทำไมไม่มีวะอะไรอย่างนั้นคือแบบงงไปนิดนึงว่าแบบมันจะยับบ้าหรือว่ามันจะยับวะอะไรอย่างเงี้ยแล้ววันนี้นะคะทรงที่อ้ำสั่งมานะคะก็เป็นทรงแบบนี้ค่ะ เอาล่ะทุกคนไม่รอช้านะคะทุกคนเดี๋ยวเราจะมาแกะกันดีกว่าค่ะทุกคน อุ้ย กระดา อุ้ยทุกคนทำไมเขาถึงไม่มีที่บล็อกอันนั้นมาให้น่ะเพราะว่าส่วนมากที่อ้ำสั่งวิกจากต่างประเทศนะคะเขาจะมีกระดาษแข็งอะที่มันเป็นแบบยาวๆบล็อกไว้อะบล็อกวิกไว้มาให้นะคะทุกคนจากสภาพข้างนอกก่อนนะอันนี้เขาใส่ถุงซีลมานะแบบว่าถุงก็ดูแบบเก่าๆนิดนึงนะคะเหมือนแบบว่าก็ผ่านมรสุมอะไรนิดนึงมานะเราก็จะมาดูกันว่าข้างในมันเป็นยังไงนะคะเริ่มแกะกันเลยอ่ะร้านนี้นะคะทุกคนอ้ำสั่งมันจาก Shopee นะคะก็คืออ้ำรอประมาณ กี่วันวะรอประมาณ10 วันนะคะทุกคน ดูอุ้ยสวยเซ็กซี่ซูซ่าแน่ๆอ๋อเขามีอันนี้มาให้เป็นเน็ตแบบบางๆอ้ำก็แบบหวังนะว่าแบบวิกจากจีนหรือว่าวิกจากต่างประเทศอะไรต่างๆคือเขาจะมีหนังศีรษะที่ดีแล้วก็ผมของวิกก็จะไม่เงาอ่ะอันดับแรกดูก่อนแค่นี้ก่อนนะคะทุกคนคือมันไม่เงาอ่ะมันไม่ค่อยเงาแบบเอาจริงๆนะ 100% ของความเงาอ้ำให้แค่ประมาณ 10% เพราะว่าน้องไม่ค่อยเงาเลยค่ะคล้ายผมจริงเลยค่ะทุกคนค่ะอ้ำก็ไปอ่านรีวิวมาแล้วนะคะทุกคนในรีวิวเนี่ยก็แบบมีแบบว่าไม่สวยบ้างไม่โอเคบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะทุกคนแต่ว่าอ้ำก็ยังไม่เจอนะด้วยความที่อ้ำแบบชอบแนวนี้ใช่ไหมทุกคนพอเราเปิดมาดูแล้วเราก็รู้สึกว่าชอบไงไหนข้างหน้าไหนข้างหลังยังไงอ๋อนี่ไงข้างหน้าเจอกระดาษแล้วค่ะทุกคน อันนี้เป็นทรงแรกนะคะที่อ้ำเคยมีเพราะว่าอ้ำก็ไม่เคยซื้อวิกผมแบบหยิกๆทรงสวยๆแบบนี้นี่นะคะทุกคนเขาจะมีเน็ตคุมผมแบบนี้มาให้นะคะทุกคนทาดา และนี่ก็จะเป็นแบบข้างหน้านะคะทุกคนอุ้ยตื่นเต้นนะ ตายห่ามาก วิกนี้ไม่มีหนังศีรษะนะคะทุกคนจะเป็นประมาณนี้อุ้ยเลิศนะถ้าเราแบบลองเอามาทำดีๆอย่างเงี้ย
อุ้ยลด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 
จะเป็นประมาณนี้ อย่างนี้นะฮะ โอเคอันดับแรกเลยวิกตัวนี้นะคะอ้ำซื้อมาในราคา228 บาทนะคะทุกคนแต่ว่าในวันนั้นน่ะเหมือนอ้ำใช้อะไรสักอย่างนี่แหละมันก็เลยลดเหลือ208 บาท อีเวอร์ก็เลยแบบเอามาเลยนะคะและร้านนะคะอ้ำก็จะขึ้นไว้ตรงนี้นะคะแล้วก็ไว้ในใต้คอมเมนต์ด้วยนะคะไม่ใช่ใต้คอมเมนต์คือ ใต้คลิปนะคะทุกคนร้านชื่อร้านเนาะอีกอย่างหนึ่งนะคะวิกตัวนี้นะคะทุกคนเขาไม่มีหนังศีรษะค่ะทุกคนคืองงมากความปกติก็คือวิกแบบฟูๆหรือจะวิกอะไรอย่างงี้มันต้องมีหนังศีรษะไหมเพราะว่าเขาแบกมาให้แต่ว่ามันเป็นอย่างนี้นะคะทุกคนอันนี้คือหนังศีรษะของน้องเห็นปะมันดำมากมันดำไม่มีหนังศีรษะนะคะทุกคนมันมีความเงานิดนึงอะแต่ทุกคนมันก็คือแบบธรรมชาติมากๆวิกที่อ้ำซื้อมาเนี่ยเลือกเป็นวิกแบบผมหยิกอย่างนี้นะคะทุกคนก็คือเขาก็หยิกจริงๆนะคะทุกคนคือหยิกแบบสวยอะแบบเซ็กซี่อะหนังศีรษะนะคะทุกคนหนังศีรษะเนี่ย เป็นลูกไม้นะคะทุกคนแล้วก็แข็งแรงมากดูแบบไม่กระลองกองแกงอะทุกคนดูดิมันเป็นผ้าแบบแข็งแรงมากๆนะคะทุกคน ก็มีเชือกที่เอาไว้แบบร้อยท้ายทอยมาให้ด้วยนะพูดหน่อยนะว่าหนังศีรษะของวิกเนี่ยคือโอเคมากนะทุกคนมันไม่กองแกงอะคือเอาจริงดูในคลิปอาจจะแบบไม่ชัดเท่าไหร่เพราะว่าน้องก็เป็นสีดำแต่ดูด้วยตาเนี่ยคือแบบว่าลักษณะการเย็บแล้วก็การ pattern ของหัวศีรษะเนี่ยคือดีนะทุกคนถามว่าสมราคาไหมอ้ำบอกตรงนี้เลยว่า สมราคา จริงๆในราคา200กว่าบาทก็คือแบบถูกมากจริงๆนะคะทุกคนอ้ำเสียใจนิดนึงที่น้องไม่มีหนังศีรษะมาให้อ้ำคิดว่าถ้ามีหนังศีรษะคือจะสวยมากกว่านี้ชอบเนี่ยทุกคนมันไม่มีหนังศีรษะนะคะเดี๋ยวเราจะมาลองใส่กันนะคะทุกคนเขาไม่มีเน็ตคุมผมมาให้นะคะทุกคนมีแต่ไอตัวนี้ที่เขาครอบมากับวิก
ใส่เลยนะคะทุกคนเพราะว่าเราจะไม่ใส่ที่นั่นแหละ เอ้ยเลิศเลิศนะว่าไม่ได้ เฮ้ยแบบนี้เขาแบบให้ใส่ตรงๆอ่ะเขาไม่ได้ออกแบบ
วิกตัวนี้ออกแบบมาให้ใส่แบบตรงๆนะทุกคนแบบว่าถ้าเราจะแสกกลางอย่างเงี้ยอ่ะแล้วไม่เท่ากันแหละอย่างเงี้ยเห็นไหมไม่เท่ากันแล้วแล้วคือตรงๆอ่ะพอเท่ากันอยู่นะฮะอุ้ย เลิศนะจริงแต่วันนี้ก็แต่งหน้าเบาไปจริงๆแต่ว่าถ้าเราควรแบบแต่งหน้าแรงกว่านี้มันก็จะเข้ากับวิกไงเพราะว่าวิกนี้มันควรแบบแต่งหน้าใส่สอแบบเซ็กซี่ซูซ่าอะไรความรู้สึกที่อ้ำใส่นะ หน้าสดอะเข้าใจคำว่าแบบหน้าเบาแล้วก็ใส่วิกแบบเซ็กซี่ปะความรู้สึกตอนที่อ้ำใส่นะคะอ้ำก็รู้สึกว่าไอตัวหนังศีรษะของเขาเนี่ยที่มันเป็นลูกไม้เนี่ยระบายอากาศได้ดีใส่แล้วมันไม่ร้อนนะคะทุกผมของเขานะคะทุกคนคือ เนี่ยมันหนานะทุกคนคือเขาแบบผมของเขาคือมันหนามากๆตัวเนี้ยคือเบามากไม่หนักหัวเลยพอเวลาใส่แล้วรู้สึกเบาหัวนะคะทุกคนคือตัชเลยจริงๆแต่ด้วยความที่เสียใจอย่างหนึ่งก็คือน้องไม่มีหนังศีรษะนะคะทุกคนคือมันใส่มันก็จะไม่เนียนไงความที่วิกของน้องอะคือเบาแล้วก็แบบระบายอากาศได้ดีก็โอเคแบบ ให้ก็ได้ออกแบบมานะคะทุกคนก็คือข้างหน้าสั้นเขาตัดให้ข้างหน้าสั้นแล้วก็ข้างหลังยาวนะคะทุกคนว่าอ้ำจะหวีไว้ทุกคนแต่ว่ามันไม่ต้องหวีก็ได้มันเป็นแบบลอนๆมาอย่างเงี้ยทุกคนมันเป็นหยิกๆมาอย่างเงี้ยถ้าอ้ำว่าถ้าหวีนะมันน่าจะแบบ ทรงของน้องน่าจะเปลี่ยนไปอ้ำซื้อมาในราคา200กว่าบาทนะคะที่ Shopee นะคะทุกคนถ้าใครอยากได้เนี่ยก็สามารถกดที่ลิงก์ด้านล่างได้นะคะทุกคนสำหรับตัวอ้ำนะคะเต็ม10อ้ำให้ประมาณ9คะแนนนะคะทุกคนอีก1คะแนนก็คือน้องไม่มีหนังศีรษะนะคะทุกคนความเร็วในการจัดส่งนี่คือโอเคนะเพราะว่ามาจากจีนไงประมาณ10วันก็ยังโอเคนะคะทุกคนถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะเป็นกำลังใจให้อ้ำด้วยและอยากให้อ้ำเนี่ยรีวิววิกอีกนะคะก็คอมเมนต์มาว่าอยากให้รีวิววิกร้านไหนนะคะทุกคนเอาแบบว่าไม่แพงมากนะทุกคนแบบประหยัดงบอะไรแล้วเจอกันในคลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้นะคะบ๊ายบายค่ะ ฉันว่ามันไม่สามารถเก็บเข้าซองได้เอ้ยแต่ทำไมตอนมามันเก็บเข้าซองได้หรือเขาว่าเขายัดมาวะทำไมตอนฉันจะเก็บมันเก็บไม่ได้ทุกคนนี่ก็คือเต็มซองแล้ว ยังไงเก็บยังไงก่อน